โอเคนะครับ มื้อนี้เมนูเด็ดๆ ที่ผมจะนำเสนอเลย โอ้โห นึ่งปลาข่อใหญ่ นึ่งปลาข่อใหญ่ มีเอฟซีเพิ่นเอามาฝากนะครับเด้อ ปลาข่อใหญ่เด้อมื้อนี้ โอ้ย มา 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 มากินนำกัน มา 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 ว้าว ปิดก่อน อีกจักหน่อยกิน มา วับ โอเค มายัง มายัง อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเจอกับเชฟดาพาม่วนอีกตามเคยมื้อนี้ นึ่งปลา อย่างที่เกริ่นหัวไปเมื่อกี้นี่ เอฟซีเพิ่นเอามาฝาก โอ้โห ตัวบักใหญ่เลย มันยกบ่ได้ มันฮ้อน มันฮ้อน เบิ่งแจ่ว เอ้ย เบิ่งบรรยากาศ ฝนตกอีก เวรกรรม นั่งกินตากฝน อยากให้เบิ่งหลังคา หลังคารั่วอีกพี่น้องเอ้ย ฟ้าวแล้วบาดนี่ พี่ ข้าวเหนียว มา กินก่อน กินก่อน กินเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันแม่นฝนดีหรือแม่นฝนบ่ดีวะเนี่ย โอ้ พี่น้องนี่ โอ้ มันอาจสิกินบ่ค่อยได้โดนนะพี่น้องเอ้ย มา มากินนำกัน ฝนมันตก <laughs> โอ้ อื้อหือ ข่อยว่ามันเปียกเบิดแล้วข้างหลัง เอ้า เพื่อพี่น้องเฮา เปียกกะยอม โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ไงยกมา โอ้ย ตกเลย ตกดีเลยวะ ตกกะบ่หนี ย่านกฐินมันล่ม <laughs> เอาให้สุด ขุดนี่เถิงมื้อนี้ โอ้ย บักไง ให้เข้าไป เด็ดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง นึ่งปลาข่อใหญ่ไหม เอฟซีมันเอามาฝาก โอ้โห สุดยอด โอ้ ขอบคุณไปทางเอฟซีเพิ่นเด้อครับเด้อ ว่าอยากเห็นเชฟกินนึ่งปลาว่าซั่น ขอบคุณครับ โอ้ย น้ำจิ้มก็เด็ดขนาดเฮ็ด สุดยอด คำใหญ่ๆ วะ ตุ้ยเข้าไป โอ้ย มันบ่แซ่บปานนี้ มันแซ่บมื้อใดวะ เฮ้ย พี่น้องครับ ผมบอกคือแบบ ฝนมันไหลมาเด้ เฮ้ย เบิ่งข้างหลังมา เห็นอยู่บ่บุ๊ เสียงฝนได้ยินอยู่บ่ เสียงฝน โอ้ย ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ ถ่ายบ่จบ เบิ่งฝนตก สถานที่ผมเบิ่ง โอ้โห น้ำท่วมแหม พี่ พี่ ตัดไปโดยอัตโนมัติเลย โอ้ย ผมต้องขอโทษหลายๆ เด้อ เดี๋ยวมีรอบหน้า สิเฮ็ดนึ่งปลาให้เบิ่งแบบแซ่บๆ นี่ก็แซ่บอีหลีเด้ แต่ว่ามันจั่งใดล่ะ ช่วงนี้วะ เคอร์ฟิววะ หรือหยัง โดนปิดกั้นเลยนะ โอ้ ถ่ายก็บ่จบ ฝนมันไล่เอาเนาะครับเนาะ ก็ฝากขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคนเด้อ เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เลยเด้อครับเด้อ อาจจะได้น้อยๆ ก็ได้ ก็ทำด้วยใจ ใจรักนะครับ ฝากแหน่นิดนึงเนาะ โอ้ย มื้อแลงก็ไต่กบเลยนี่ ถ้าแม่นอยู่บ้านผมนี่ไปไต่กบแล้วนะครับ ฝนตกอาจจะมีคลิปเห็นเชฟดาไปไต่กบไต่เขียดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อนาคตนะครับ ฝากไว้ด้วยครับเด้อครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย